สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตามหามงคลว่านหนึ่งร้อยแปดของพระอาจารย์พิรุณนะคะ รุ่นรวยรวยรวย ออกที่วัดชัยมงคลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับองค์นี้เป็นพระผงว่านหนึ่งร้อยแปดนะคะ รุ่นรวยรวยรวย หน้ากากทองแดงค่ะ แล้วก็ฝังตะกรุดด้วยนะคะ สำหรับมวลสารของพระอาจารย์พิรุณนี่ โดยทั่วไปแล้วท่านจะมีผงมวลสารของหลวงปู่โต๊ะผสมอยู่นะคะ เนื่องจากว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะคะ สำหรับท่านที่ เก็บสะสมนะคะ พระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ สำหรับของพระอาจารย์พิรุณท่านก็จะมีเนื้อมวลสารที่เก็บไว้ในการสร้างพระอยู่นะคะ นี้ตามข้อมูลที่ อิ่มได้รับมานะคะ ข้างล่างจะเป็นฝังตะกรุดนะคะสำหรับองค์นี้ก็คือสภาพสวยเลยนะ สวยสมบูรณ์อยู่นะคะ หน้ากากทองแดงค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ